ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่แล้ว ในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำเรื่องราวประวัติพุทธสาวกพุทธสาวิกานะที่ท่านได้ ละเพศฆราวาส ออกบวชเป็นบรรพชิตเป็นผู้ที่ไม่ติดในกามนะ ใน หลายๆเรื่องที่ญาติโยมได้ฟังไปก็คงจะพอเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์ให้กับ พวกเราบ้างนะซึ่งในทุกวันนี้ กระแสของ กามคุณทั้งหลายก็กำลังไหลบ่าเข้ามาท่วมทับหมู่สัตว์โลกทั้งหลายนะ โดยเฉพาะผู้คนในยุคของโลกาภิวัตน์เนี่ยถ้าหากว่าเราไม่มีอุดมการณ์ ที่มั่นคงต่อพระธรรมจริงๆเนี่ยเราก็จะพ่ายแพ้ หรือว่าต้านทานกระแสของกามคุณห้าคงจะไม่ไหวนะ ในที่สุดเราก็จะต้องเป็นผู้ที่ลุ่มหลงจมปลักอยู่กับ กามคุณจนในที่สุด กามคุณเหล่านั้นก็จะพาเราไปสู่ อบายภูมิหลายภพหลายชาติเลยว่างั้นเถอะ ดังนั้นที่อาตมานำเรื่อง ในอดีตตัวอย่างของ สาวกสาวิกาที่ท่านได้ประพฤติตนเป็นตัวอย่างเนี่ย ก็เพื่อให้พวกเรา ทั้งหลายได้มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้เอาชนะ กับกามคุณทั้งหลายซึ่งพระองค์ทรงตรัสว่ามี โทษมากหมายว่ามีสุขน้อยมีทุกข์มากเป็นสิ่งที่ไม่ใช่สาระที่แท้จริงของชีวิต ส่วนธรรมะนั้นถือว่าเป็นบารมีธรรมจริงๆที่จะติดตามตัวเราไปได้และเป็นเหตุให้พ้น จากทุกข์ได้โยม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่อาตมา เลือกเอาเรื่องของอ่าสาวิกาโยม อาตมาเอา อ่าพระไตรปิฎกเล่มที่สี่สิบสองนะเลือกเอาเรื่องของพระนางรูปนันทาเถรีนะ ซึ่งพระนางรูปนันทาเถรีเนี่ย ในวันที่ญาติโยมติดตามรับฟังเรื่องของท่านพระนันทะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเสด็จกลับกรุงกบิลพัส ในวันอภิเษกสมรสเนี่ยนะ ก็ได้พาท่าน นันทะไปบวชโยม ทีนี้เจ้าสาวแสนสวยก็คือพระนางรูปนันทาเถรีนี่ก็ เรียกว่า ไม่ได้ อภิเษกสมรสนะนะ กับ โอรสองค์อื่นๆก็อยู่เรียกว่าประพฤติ เป็นคนโสดมาตลอดว่างั้นเถอะโยมทีนี้เรื่องราวของ พระนางเนี่ยก็จะ ออกบวชตามพระ ประยุรญาติเหมือนกันนะ ญาติโยมก็ลองฟังดูว่าเรื่องราวพิสดารของพระนางจะเป็นอย่างไร ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อ ประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระนางรูปนันทาเถรี ซึ่งเป็นนางงามชนบท ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอัตถีนางนครังกตังเป็นต้น พระนางรูปนันทาทรงผนวด ได้ยินว่าวันหนึ่งพระนางรูปนันทานั้นทรงดำริว่า เจ้าพี่ใหญ่ของเราสละสิริราชสมบัติออกผนวดเป็นพระพุทธเจ้าผู้อัครบุคคลในโลก เจ้าพี่ใหญ่ก็คือเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนะเพราะว่า พระนางนั้นเป็นธิดาของพระนางมหาประชาบดีโคตมีโยม ทีนี้แม้โอรสของพระองค์ทรงพระนามว่าราหุลกุมารก็ผนวดแล้วแม้เจ้าพี่ของเราคือพระนันทะก็ผนวดแล้ว พระนันทะก็คือเจ้าบ่าวในวันอภิเษกสมรสนั่นเองโยมนะ <laughs> ก็เป็นเจ้าพี่นะ <coughs> ก็ออกบวชเหมือนกัน แม้พระมารดาของเรา คือพระนางมหาประชาบดีโคตมีนะ ก็ทรงผนวดแล้ว เมื่อคณะพระญาติมีประมาณเท่านี้ทรงผนวดแล้ว แม้เราจักทำอะไรในเรือนจักผนวดบ้างคล้ายๆกับว่าว้าเหวโยมหงอยเหงาแล้วโยม ญาติๆทั้งหลายก็ออกบวชกันหมดโยมแต่ว่าตัวเองพระนางเองก็ยังอยู่ที่พระราชวังอยู่ ก็อยากจะ ผนวดบ้างนะ พระนางเสด็จเข้าไปสู่สำนักภิกษุณีทั้งหลายแล้วทรงผนวด พระนางทรงผนวดเพราะเสน่หาในพระญาติเท่านั้นหาใช่เพราะศรัทธาไม่อ๋อ คือว่าคิดถึงหมู่พระประยุรญาตินะ อยู่ที่พระราชวังก็ ไม่ค่อยมีพระประยุรญาติแล้วนะโดยมากก็ออกบวชกันแทบจะหมดว่างั้นเถอะโยม ก็บวชเพราะความคิดถึงพระประยุรญาติไม่ใช่เพราะศรัทธาในพระศาสนาแต่อย่างใด แต่เพราะพระนางเป็นผู้มีพระโฉมอันวิไลจึงปรากฏพระนามว่ารูปนันทา เป็นผู้ที่มีรูป น่ารักน่าดูน่าเลื่อมใสว่างั้นเถอะ พระนางไม่เข้าเฝ้าพระศาสดาเพราะเกรงถูกตำหนิ คล้ายๆกับพระนางเขมาเถรีนะที่โยมได้ฟังไปว่าพระนาง เขมาก็ รูปสวยเหมือนกันนะก็ไม่อยากไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้ากลัวว่า พระพุทธเจ้าจะตำหนิรูปของตัวเองโยม อันนี้พระนางรูปานันทาก็เหมือนกันไม่อยากจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระนางได้ทรงสดับว่าได้ยินว่าพระศาสดาตรัสว่ารูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จึงไม่เสด็จไปเผชิญพระพักตร์พระศาสดาด้วยทรงเกรงว่าพระศาสดาจะพึงตรัสโทษในรูปแม้ของเราซึ่งน่าดูน่าเลื่อมใสอย่างนี้ พระนางรูปร่างสวยมากว่างั้นเถอะถ้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ก็จะทรงตำหนิว่ารูปไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตานะไม่สวยไม่งามอย่าไปยินดีอย่าไปยึดติดอะไรในเชิงนี้นะ พระนางก็ไม่อยากจะไปฟังธรรมะเลยโยม เรียกว่าติดในรูปมากนะ ชาวพระนครฟังพระธรรม ชาวนครนิยมฟังธรรม ก็คือว่าในยุคนั้นก็ถือว่าเป็นยุคของ ผู้ที่มีปัญญานะแสวงหาความรู้ที่เป็นหลักการที่เป็นสัจธรรม ก็นิยมไปฟังธรรมก็เป็น ธรรมดานะโยมเกิดเกิดร่วมกับยุคของพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าไม่ฟัง ถ้าไม่ไปฟังธรรมก็ถือว่าเป็นคนที่ เชยพอสมควรว่างั้นเถอะนะ มหาชนก็จะตำหนิ ทีนี้ชาวพระนครสาวัตถีถวายทานแต่เช้าตรู่สมาทานอุโบสถแล้ว นุ่งห่มผ้าสะอาดมีมือถือของหอมและระเบียบดอกไม้เป็นต้นในเวลาเย็น ประชุมกันฟังธรรมในพระเชตวันแม้ภิกษุณีสงฆ์ ผู้เกิดฉันทะในพระธรรมเทศนาของพระศาสดาก็ย่อมไปวิหารฟังธรรม ชาวพระนครสาวัตถีเหล่านั้นครั้นฟังธรรมแล้วเมื่อเข้าไปสู่พระนครก็กล่าวแต่คุณคาถา ของพระศาสดาเท่านั้นเข้าไป อืมเวลากลับเข้าบ้านเข้าเมืองนะก็พูดคุยถึงแต่ว่าพระพุทธเจ้า มีพระคุณอย่างนั้นอะไรต่างๆมากมายนะโยม ชื่นชมยินดีใน ความเป็นพระพุทธเจ้าซึ่งหาที่เปรียบไม่ได้เลยว่างั้นเถอะ ว่าด้วยความเลื่อมใสของบุคคลสี่จำพวก จึงอยู่จำพวกสัตว์ในโลกสันนิวาสซึ่งมีประมาณสี่จำพวกที่เห็นพระตถาคตอยู่ ไม่เกิดความเลื่อมใสมีจำนวนน้อยนัก อันนี้ท่านก็ได้แบ่ง ผู้คนสัตว์โลกนี้ โดยเฉพาะมนุษย์นะนะโยมออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆนะ คือหนึ่งกลุ่ม รูปัปปมาณิกา ด้วยว่า จำพวกสัตว์ที่มีรูปัปปมาณิกาคือถือรูปเป็นประมาณ เห็นพระสรีระของพระตถาคต อันประดับแล้วด้วยพระลักษณะและอนุพยัญชนะ มีพระชวีวันดุจทองคำย่อมเลื่อมใส กลุ่มคนในโลกนี้ ท่านบอกว่า แบ่งคนในโลกนี้ออกเป็นสามส่วนนะโยม ในบรรดาสามส่วนนี้สองส่วนเนี่ย จะถือรูปเป็นประมาณหมายความว่าเลื่อมใสในรูป ถ้ารูปดี รูปสวยนี่ก็จะเลื่อมใส ในเรื่องอื่นก็จะพลอยเห็นดีเห็นงามไปด้วยนะ เหมือนกับว่าปัจจุบันนี้ถ้ามีครูบาอาจารย์ท่านใดรูปใดเนี่ย เป็นผู้ที่มีรูปร่างดีหน้าตาดี หรือว่า ถึงพร้อมด้วยความงามของรูปลักษณ์ว่างั้นเถอะคนก็มักจะเลื่อมใสในรูปก่อนนะ เมื่อเลื่อมใสในรูปแล้วก็เป็นเหตุให้ไปฟังคำสอนได้ ตรงนี้ก็เหมือนกันท่านบอกว่าบุคคลที่เห็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย คือเห็นพระรูปกายของพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่ไม่เลื่อมใสเนี่ยมีน้อยมากโยมส่วนมากคนเห็นรูปของ พระพุทธเจ้าก็จะเลื่อมใสอันนี้ก็เป็นเหตุอย่างหนึ่งที่ดึงดูด จิตใจของผู้คนให้ไปฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้านะเพราะว่าพระองค์ทรงมี รูปประกายที่น่าเลื่อมใสมากนะ ดังนั้นคนในโลกนี้ท่านบอกว่าแบ่ง เป็นสามกลุ่มสองกลุ่มนั้นจะถือรูปเป็นประมาณนะเรียกว่าเลื่อมใสในรูป ต่อมาสองโคสัปปมาณิกา จำพวกโคสัปปมาณิกาถือชื่อเสียงเป็นประมาณ ฟังเสียงประกาศพระคุณของพระศาสดา ซึ่งอาศัยเป็นไปแล้วตั้งหลายร้อยชาติ และเสียง ประกาศพระธรรมเทศนาอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมเลื่อมใส ตรงนี้ท่านก็บอกว่า บุคคลในโลกนี้นะโยม ที่ได้ยินเสียงล่ำลือความโด่งดังเกียรติคุณของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ก็มักจะไปตามเสียงเล่าลือนะเสียงเกียรติคุณว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงมีพระคุณอย่างนั้นอย่างนั้น ชื่อเสียงดังขจรไปทั่วชมพูทวีปนะ ทีนี้เมื่อ บุคคลที่ถือชื่อเสียงเป็นประมาณนี่ได้ทราบคุณของพระพุทธเจ้าว่ามีคนเคารพยกย่องมากมาย ก็จะไปฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าโดยอาศัย โดยอาศัยความมีชื่อเสียงของพระองค์นะ แล้วก็ท่านก็ยังบอกว่า เวลาพระองค์ทรงแสดงธรรมะเสียงขององค์ก็ไพเราะด้วย มีเสียงไพเราะด้วย เสียงไพเราะของพระองค์ที่ว่าประกอบด้วยองค์แปดเนี่ยท่านบอกว่า คือหนึ่งแจ่มใส แจ่มใสก็คือไม่เครือนะไม่เครือเหมือนกาเป็นต้นนะเสียงใสเสียงแจ่มใสอยู่ สองชัดเจนชัดเจน สามนุ่มนวลสี่น่าฟังห้ากลมกล่อม หกไม่พร่าเจ็ดลึกแปด มีกังวานอยู่อันนี้คือเสียงของพระพุทธเจ้า ที่ประกอบด้วยองค์แปดนะที่บุคคลได้ยินแล้วย่อมเลื่อมใสในเสียง ท่านบอกว่า แบ่งคนในโลกนี้ออกเป็นห้าส่วนโยม แบ่งออกเป็นห้าส่วน ในสี่ส่วนนั้นจะเลื่อมใสในเสียง เสียงเพราะนี่ครับชื่อเสียงโด่งดังก็จะเลื่อมใสไว้ก่อน จะถูกจะผิดไม่เป็นประมาณนะโยมนะขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นคณาจารย์ ดังระดับประเทศอะไรเป็นต้นเนี่ยเราก็เชื่อท่านไว้ก่อนเพราะว่าท่านมีชื่อเสียง ดังนั้นคนในโลกนี้เนี่ย ห้าส่วนเนี่ยจะเลื่อมใสในชื่อเสียงเนี่ยถึงสี่ส่วนโยม ดังนั้นบุคคลที่ได้ยินชื่อเสียง ของพระพุทธเจ้าแล้ว ชื่อเสียงโด่งดังของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ดึงดูดจิตใจ ของผู้คนให้ไปฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้า ต่อมาสามท่านบอกว่าลูขับปมาณิกา แม้แม้จำพวกลูขับปมาณิกาคือการถือปฏิบัติเศร้าหมอง เป็นประมาณ อาศัยความที่พระองค์เป็นผู้เศร้าหมองด้วยปัจจัยทั้งหลายมีจีวรเป็นต้นย่อมเลื่อมใส นะ พระพุทธเจ้าโดยปกติพระองค์ก็ทรงเป็นกษัตริย์สุขุมารชาตินะนะ เรียกว่าสมบูรณ์พูนสุขแทบจะทุกอย่างทุกประการ ไม่ได้รับความลำบากเลยว่างั้นเถอะโยมทีนี้พอพระองค์ทรงมาเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ประพฤติปันปอนนะคล้ายๆกับว่าอยู่ตามโคนไม้อยู่ตามถ้ำ ฉันเสวยพระกยาหารที่ระคนกันในบาตรเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ทำได้ยากสำหรับ กษัตริย์ผู้สูงศักดิ์สุขุมารชาตินะ อันนี้ผู้คนก็เห็น ว่าพระองค์ทรงปฏิบัติเศร้าหมองปอนปอนเนี่ยก็จะเลื่อมใสก็เป็นเหตุให้ ผู้คนนั้น ได้มาฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าโดยอาศัย ความประพฤติปันปอนของพระองค์นี่แหละเป็นสิ่งดึงดูดนะนะ ท่านแบ่งคนในโลกนี้ออกเป็น สิบส่วนโยม แบ่งคนในโลกนี้ออกเป็นสิบส่วนเนี่ย อ่าหนึ่งส่วนขออภัย อ่า หนึ่งส่วนจะ เลื่อมใส อ่าขออภัยนะโยมไม่ใช่หนึ่งส่วนนะ ต้องเป็นเก้าส่วนโยม เก้าส่วนเนี่ยจะเลื่อมใส อ่า ในความประพฤติปอนปอนโยม ประพฤติปอนปอนก็คือว่า อ่าประพฤติมักน้อยสันโดษขัดเกลานี่แหละเหมือนพระป่าพระธุดงค์ที่ท่านเป็นพระกรรมฐานนะนะ ท่านประพฤติมักน้อยสันโดษในปัจจัยสี่ก็ดึงดูดจิตใจของผู้คนให้เลื่อมใส แล้วก็เป็นเหตุให้ ผู้คนไปฟังธรรมะจากท่านเพราะว่าเคารพเลื่อมใสในความปฏิบัติปันปอนของท่านนะเรียกว่าลูขับปมาณิกาเนี่ย พระพุทธองค์ก็ ทรงเป็น อ่า อย่างนี้คือว่าพระองค์ทรงประพฤติปันปอนเรียกว่าลูขับปมาณิกาเนี่ย ก็เป็นเหตุดึงดูดจิตใจให้ผู้คนมาเลื่อมใสในพระธรรมคำสอนของพระองค์ ในโลกนี้แบ่งคนเป็นสิบส่วนนะเก้าส่วนจะเลื่อมใสในความปอนปอนนะ ทีนี้สี่โยม ธรรมปมาณิกา แม้จำพวกธรรมปมาณิกาถือธรรมเป็นประมาณ ก็ย่อมเลื่อมใสว่าศีลของพระทศพลเห็นปานนี้ สมาธิเห็นปานนี้ ปัญญาเห็นปานนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าหาผู้เสมอมิได้ไม่มีผู้เสมอเท่าหาผู้เสมอเหมือนมิได้ไม่มีผู้ทัดเทียมด้วยคุณทั้งหลายมีศีลเป็นต้น เมื่อมหาชนเหล่านั้นพรรณนาคุณของพระตถาคตอยู่ปากไม่เพียงพอ ประเภทที่สี่นี้ถือธรรมะเป็นประมาณนะเรียกว่าไม่สนใจในรูปกาย ไม่สนใจในเรื่องของชื่อเสียงไม่สนใจในเรื่องการประพฤติปฏิบัติปันปอนแต่สนใจตัวธรรมะที่มีอยู่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตาม ถ้าท่านมีศีลมีสมาธิมีปัญญามีคุณธรรมอย่างนี้ก็จะเลื่อมใสแล้วก็มาฟังธรรมะ อันนั้นบุคคลที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าโดยที่ไม่มองไปที่พระรูปกายของพระองค์นะ ไม่ได้มองไปที่ความมีชื่อเสียงไม่ได้มองไปในความที่พระองค์ทรงปฏิบัติปันปอนแต่ทรงมองไปว่าพระองค์มีพระคุณ คือมีศีลมีสมาธิปัญญาก็เลื่อมใสเป็นเหตุให้ ผู้คนเหล่านั้นมาฟังธรรมะจากพระพุทธองค์ ในโลกนี้ท่านบอกว่า แบ่งบุคคลออกเป็นแสนส่วนนะโยม มีอยู่ส่วนเดียวเท่านั้นแหละที่ ถือธรรมะเป็นประมาณนะ คือถือความเป็นจริง ถือคุณธรรมโยม นะไม่ไม่ได้มองไปที่รูปเสียงหรือว่าการประพฤติปันปอนนะแต่ถือเอาธรรมะว่าท่านสอนเรื่องอะไร เนี่ย ในโลกนี้แบ่งคนเป็น แสนส่วน ถือธรรมะเป็นประมาณเนี่ยแค่ส่วนเดียวเองเรียกว่าหาได้ยากมากโยมนะแสนส่วนนี่มีอยู่ส่วนเดียวเนี่ย อันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ก็ทรงมีพระคุณ มากมายอย่างนี้ เวลา มหาชนทั้งหลายเมื่อฟังธรรมะแล้วเนี่ยจะมาพรรณนาคุณของ พระพุทธเจ้าอยู่เนี่ยปากก็ไม่เพียงพอนะ คือว่าเวลาเราชื่นชม เลื่อมใสในใครเราก็มักจะพูดด้วยปากของเราไม่อยากหยุดปากนะว่าโอ้โหท่านดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เป็นต้นนะนะ อันนี้ก็คงจะคล้ายๆกันนะโยม มหาชนชาวพระนครก็พูด พรรณนาคุณของพระพุทธเจ้า โดยเรียกว่าแทบจะไม่ได้หยุดเลยว่างั้นเถอะ พระนางรูปนันทาเถรีเข้าเฝ้าทรงสดับธรรม พระนางรูปนันทาได้สดับคำพรรณนาคุณของพระตถาคต แต่สำนักพวกภิกษุณีและพวกอุบาสิกา จึงทรงดำริว่า เคยได้ยินคนเขาพูดถึงพระคุณของพระพุทธเจ้ามากมายเหลือเกินนะแต่ว่าตัวเองก็ไม่เคยได้ไปฟังธรรมะนะ ไม่เคยได้ไปพบพระพุทธเจ้าด้วยตัวเองเลยนะจึงทรงดำริว่า ชนทั้งหลายย่อมกล่าวชมเจ้าพี่ของเราหนักหนาทีเดียว แม้ในวันหนึ่ง พระองค์เมื่อจะตรัสโทษในรูปของเราจะตรัสได้สักเท่าไร ถ้ากระไรเราพึงไปกับพวกภิกษุณีไม่แสดงตนเลยเฝ้าพระตถาคตฟังธรรมแล้วพึงมา เอออันนี้ก็ยัง <laughs> คิดถึงแต่รูปกายของตัวเองอยู่นะเอ๊ คือบางทีก็อดทนไม่ได้โยมว่า คืออุบาสกอุบาสิกาหรือภิกษุณีนี่ก็กล่าวพระคุณของพระพุทธเจ้ามากมายเหลือเกินแต่ตัวเองก็ไม่เคยไปฟังธรรมะจากพระองค์ คิดไปคิดมาก็อยากจะไปฟังธรรมะบ้างนะ ทีนี้ ถ้าไปฟังเนี่ย หากว่าพระองค์จะมาทรงตรัสตำหนิ ถึงรูปของเราเนี่ยจะตัดไปได้สักเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยนางก็คิดไปเพราะว่ายังไม่รู้คุณของ พระพุทธเจ้าจริงนะก็เลยคิดว่าอยากจะไปฟังธรรมะ กับพระพุทธองค์โดยตรงนะ ทีนี้ พระนางก็ได้บอก แก่พวกภิกษุณีว่าวันนี้ฉันจักไปสู่ที่ฟังธรรม โดยปกติก็ไม่ค่อยได้ไปนะ พวกภิกษุณีมีใจยินดีว่านานนักหนาการที่ นานนักหนาการที่พระนางรูปานันทาทรงมีพระประสงค์จะเสด็จไปสู่ที่บำรุงพระศาสดาเกิดขึ้นแล้ว วันนี้พระศาสดาทรงอาศัยพระนางรูปนันทานี้แล้วจักทรงแสดงพระธรรมเทศนาอันวิจิตร ดังนี้แล้วพาพระนางออกไปแล้ว ตั้งแต่เวลาที่ออกไปพระนางทรงดำริว่าเราจะไม่แสดงตนเลยเราจะไม่แสดงตนเลย พวกภิกษุณีทั้งหลายก็ แปลกใจ ปนกับความดีใจด้วยนะว่านานที ที่พระนางรูปนันทาเนี่ยคิดอยากจะไปฟังธรรมะกับหมู่ภิกษุณีทั้งหลายนะ วันนี้คิดอะไรขึ้นมาไม่รู้นะอยากจะไปฟังธรรมะด้วยตัวเองนะ ก็นึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้านะว่าวันนี้พระศาสดาเนี่ย จะต้องอาศัย พระนางรูปนันทาเนี่ยแสดงพระธรรมเทศนาอันวิจิตรแน่นอนเลย ก็เลยพาพระนางรูปนันทาเถรีเนี่ยออกไปนะกับหมู่ภิกษุณีทั้งหลายแต่นางก็คิดนะว่า เมื่อไปฟังธรรมะแล้วจะไม่ให้พระพุทธเจ้าเห็นนะ <laughs> จะอาจจะไปนั่งอยู่ที่ใดที่หนึ่งอาจจะบังเสาบังหลังเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคือจะไม่แสดงตนให้ พระพุทธเจ้ารู้ว่าตัวเองมาโยม แต่ใครเล่าจะลอดพ้นสายพระเนตรของ พระพุทธเจ้าไปได้โยมในโลกธาตุตลอด แสนโกฏโลกธาตุนี้สิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย จะไม่ทรงรู้ทรงเห็นนั้นไม่มีนะโยม พระศาสดาทรงแสดงธรรมแก่พระนาง พระศาสดาทรงดำริว่าวันนี้ พระองค์ทรงรู้เลยนะว่าวันนี้เนี่ย รูปานันทาจักมาที่บำรุงของเราธรรมเทศนาเช่นไรหนอแลจักเป็นที่สบายของเธอ ทรงทำความตกลงพระทัยว่ารูปนันทานั่นหนักในรูปมีความเยื่อใยในอัตภาพอย่างรุนแรง การบรรเทาความเมาในรูปด้วยรูปนั่นแหลเป็นที่สบายของเธอดุจการบ่งหนามด้วยหนามฉะนั้น ในเวลาที่พระนางเข้าไปสู่วิหารทรงเนรมิตหญิงมีรูปสวยพริ้งผู้หนึ่งอายุราวสิบหกปี นุ่งผ้าแดงประดับด้วยอาภรณ์ทุกอย่างถือพัด ยืนถวายงานพัดอยู่ในที่ใกล้พระองค์ด้วยกำลังพระฤทธิ์ โอ้โยมฟังมาถึงตรงนี้อาตมาก็มองดูเวลาแล้วนะ เรื่องราวก็ยังมีอีกเยอะพอสมควรวันนี้คงไม่จบญาติโยมก็ติดตามรับฟังให้จบนะในวันต่อไปเอาละวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร